สวัสดีค่ะ เริ่มแรกเรามาเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดแพทเทิร์นนะคะ มีกระดาษ ปากกาหรือดินสอ ไม้บรรทัดยาว ไม้บรรทัดโค้งนกแก้ว ยางลบ และสายวัดตัวค่ะ ต่อไปเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องวัดในการสร้างแพทเทิร์นครั้งนี้นะคะ มียาวหน้า ไหล่กว้าง บ่าหน้า รอบอก และสะโพกค่ะ ต่อไปมาเริ่มวัดกันที่ยาวหน้านะคะ วัดจากปุ่มกึ่งกลางคอ ลงมาถึงแนวเอวค่ะ แนวเอวคือส่วนที่ข้อที่สุดของเรานะคะ หรือสูงกว่าสะดือประมาณ 2-3 เซนค่ะ ยาวหน้าวัดได้ 33 เซนค่ะ ต่อไปวัดไหล่กว้างนะคะ ซึ่งจะวัดจากปุ่มไหล่ด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่งค่ะ ไหล่กว้างวัดได้ 40 เซนค่ะ ต่อไปวัดบ่าหน้านะคะ วัดจากแนวพับแขนด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่งค่ะ บ่าหน้าวัดได้ 33 เซนค่ะ ต่อไปวัดส่วนรอบอกนะคะ โดยให้วัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของลำตัวช่วงบนค่ะ รอบอกวัดได้ 81.5 เซนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาวัดในส่วนของสะโพกนะคะ โดยให้วัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของลำตัวช่วงล่างค่ะ สะโพกวัดได้ 91.5 เซนค่ะ มาเริ่มสร้างแพทเทิร์นกันเลยค่ะ เริ่มแรกวัดจากมุมกระดาษด้านขวามือเข้ามา 10 เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปวัดจากมุมกระดาษด้านล่างขึ้นมาด้านบน 4 เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นเลยค่ะ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นคอนะคะ ต่อไปเราก็จะวัดจากเส้นคอยาวลงมานะคะ โดยใช้ความยาวหน้าที่เราวัดได้ค่ะ ยาวหน้าของแนทวัดได้ 33 นะคะ แนทก็จะขีดเส้นลงมาเลยค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นตั้งฉากค่ะ และเส้นนี้จะเป็นเส้นเอวค่ะ ต่อไปแนทจะนำความยาวหน้าของเรามาหาร 2 นะคะ ความยาวหน้าของแนทคือ 33 นำมาหาร 2 เท่ากับ 16.5 ค่ะ แนทก็จะวัดจากเส้นคอยาวลงมา 16.5 เซนค่ะ และขีดเส้นตั้งฉากค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นอกนะคะ ต่อไปแนทก็จะแบ่งครึ่งเส้นคอกับเส้นอกค่ะ 16.5 หาร 2 ได้เท่ากับ 8.25 ค่ะ เมื่อทำการแบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ขีดเส้นตั้งฉากได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นบ่าค่ะ จากเส้นเอวนะคะ เราจะวัดลงมา 20-24 เซนค่ะ ของแนทจะวัดลงมา 20 เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นตั้งฉากได้เลยค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นสะโพกล่างค่ะ ต่อไปเราจะวัดจากเส้นคอขึ้นมา 7 เซนค่ะ จากนั้นให้จุดไว้ค่ะ จากนั้นวัดจากเส้นคอออกมา 7 เซนค่ะ และขีดเส้นเลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอเสื้อชิ้นหน้าค่ะ ต่อไปให้นำไหล่กว้างมาหาร 2 นะคะ ไหล่กว้างของแนทนะคะ วัดได้ 40 ค่ะ หาร 2 เท่ากับ 20 ค่ะ จากนั้นให้วัดจากเส้นคอขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้จุดไว้ค่ะ จากนั้นให้วัดขึ้นมา 2.5 ถึง 3 เซนค่ะ แนทวัดขึ้นมา 2.5 เซนนะคะ จากนั้นให้ขีดเส้นจากจุดนี้มายังจุดนี้เลยค่ะ จากนั้นให้นำบ่าหน้าหารด้วย 2 แล้วบวก 0.5 นะคะ ของแนทบ่าหน้าได้ 33 ค่ะ หาร 2 ได้ 16.5 นะคะ บวก 0.5 ได้ 17 ค่ะ จากนั้นวัดจากเส้นบ่าของเราออกไปนะคะ และจุดไว้ค่ะ ต่อไปให้นำรอบอกหาร 4 บวกด้วย 2.5 ถึง 3 เซนค่ะ รอบอกของเนท 81.5 นะคะ หาร 4 เท่ากับ 20.3 ค่ะ เนทบวก 2.5 นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 22.8 ค่ะ จากนั้นให้วัดจากเส้นอกขึ้นไปค่ะ และทำการจุดไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้โค้งนกแก้วในการโค้งวงแขนเสื้อชิ้นหน้าค่ะ ต่อไปเราก็นำสะโพกมาหารด้วย 4 แล้วบวกด้วย 2 ถึง 2.5 เซนนะคะ สะโพกของแนทได้ 91.5 ค่ะ หาร 4 เท่ากับ 22.8 นะคะ บวก 2 เซนได้ 24.8 ค่ะ วัดจากเส้นสะโพกล่างขึ้นไปนะคะ จากนั้นจุดไว้ค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นจากเส้นอกลงมาถึงเส้นสะโพกล่างเลยค่ะ ในส่วนนี้เสื้อชิ้นหน้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของเสื้อชิ้นหลังค่ะ วัดจากเส้นคอออกมา 6 เซนค่ะ จากนั้นจุดไว้ค่ะ วัดจากจุดนี้ออกมา 6 เซนเหมือนกันค่ะ จุดไว้ค่ะ จากนั้นขีดเส้นได้เลยค่ะ จากจุดนี้วัดออกมา 2.5 เซนค่ะ ขีดเส้นไว้เลยค่ะ ต่อไปให้ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหลังนะคะ จากจุดนี้ให้วัดออกมา 3.5-4 เซนค่ะ ของแนทวัดออกมา 3.5 เซนค่ะ จุดไว้ค่ะ ขีดเส้นจากจุดนี้ถึงจุดนี้ค่ะ จากเส้นบ่าจุดนี้วัดขึ้นไป 1 เซนค่ะ จุดไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งแขนหลังได้เลยนะคะ ค่อยๆปรับเส้นโค้งไปนะคะ จากเส้นสีชมพูนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นในส่วนของเสื้อชิ้นหลังค่ะ แพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปลอกใส่กระดาษ เพื่อสร้างเป็นแบบเสื้อแบบอื่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ